ตรงนี้เลยปะเต้นตรงนี้เลยไหม <laughs> มันไม่ได้พี่โดนอย่าเพิ่งทำลายนิกยังหาขาตั้งกล้องไม่ได้แหมน้องน้องเต้นน่ารักหรอกมาตามสัญญาสวัสดีค่ะมุกมุกไม่ใช้ ไอ ดี เก่าหรอมุกไม่ได้ใช้ ไอ ดี เก่าหรอ follow มุกก่อน อืมมุกเปลี่ยน ไอ ดี ใหม่แล้วหรอ ได้เลย ตรงเมื่อกี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยพี่ดน ไม่ได้มันไม่ได้ ลองดูหนึ่งเพลง ยังไงยังไงเนี่ย มุกอย่าเพิ่งออกไปนะรอนี้ก่อน <laughs> เต้นไม่ได้อ่ะ พี่ดนน่ะชอบทำร้ายน้อง ดนมันเอามันเอาทุกมุม <laughs> คืออะไร อย่าเพิ่งเก็บให้นิกได้เป็นทีก่อนอย่าเพิ่งสิคุณพานุอย่าเพิ่งแคบอย่าเพิ่งแคบ อย่าเพิ่งแคบ อ๋อมุมไหนก็น่ารักมุมไหนก็น่ารักพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพลงนี้ไม่ได้อ่ะนิกเต้นไม่เป็นนะสิ สายย่อมาสายย่ออาสายย่อมันมั่วได้อันเนี้ยสายย่อ ย่อไปไหน ให้ให้ดูแค่ห้าวิให้ดูแค่ห้าวิห้ามแคปนะ <laughs> เอาเพลงที่ถนัดสี่สายสองก็ต้องมาสายย่อคุยรายการพี่โดนบังคับให้นิกเต้นนะทุกคนพี่พี่โดนเขาบังคับให้นิกเต้น <laughs> มันไม่ได้พี่โดน <laughs> มันไม่ได้ ไปยืนมุมเมื่อกี้ โอ้ยพี่โดนบังคับสุดๆเลยอ่ะ พอแล้วไหม พอแล้วไหม หมดหมดเวลาสงสารนิกเธอ นิกโดนยูทบังคับอ่ะ สงสารกันเถอะ สงสารฉันหน่อยได้ไหมทัวร์ชิงฉับก็มา <laughs> เดี๋ยวก็โดนบังคับอ่ะมุกช่วยด้วย ทำไมทำไมยูทุกคนต้องรวมหัวกันแกล้งนิกอ่ะทำไมอุ้ยขอบคุณนะคะ ทำไมยูทุกคนต้องรวมหัวกันแกล้งนิก นิกตัวคนเดียวนะไม่สงสารนิกหรอ ขอบคุณนะคะ รักเลยเนี่ย ไม่สงสารนิกหรอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจากคุณตะวันด้วยนะ เดี๋ยววันนี้อัพหมดเลย เดี๋ยววันนี้นิกอัพลงหมดเลย อัพลงในคิตตี้ไลท์ นมหวานมาก เคยกินแล้วเหรอคะคุณโหน่ง เคยกินแล้วเหรอคะคุณโหน่ง พี่สาอยู่ไหน พี่สา พี่สาอยู่ไหน พี่สา อุ้ยขอบคุณนะคะ คุณตะวัน ชอบให้เราเต้นก็ไม่บอก พี่ดน พี่ดนเป็นคนพูดทำไมพี่ดนไม่กดของขวัญให้นิก <laughs> พี่ดนทำร้ายนิกมากเลยอ่ะ พี่ดนทำร้ายจิตใจนิกได้ยังไงอ่ะ พูดแล้วแบบทำอย่างนี้กับนิกก่อนมหวานมาก พี่สาไปไหนอุ้ยคุณตะวัน <laughs> คุณตะวัน นี่แคปไม่ทัน นี่แคปไม่ทันอุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณของขวัญจากคุณตะวัน โอ้ยพี่ตะวันสิเนาะ เออลืมลืมเรียกคุณตลอดเลย ขอบคุณนะคะ คิดซะว่าอยู่ในผับ คิดซะว่าอยู่ในผับโอ้โหสิบตัวเลยอ่ะ กดไม่ทันเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะพี่ดน ขอบคุณคุณตะวันนะคะ มันต้องอย่างนี้สิพี่ดนมันต้องอย่างนี้ อุ้ยพี่ดนนี่แคปไม่ทัน แคปไม่ทันค้าง อุ้ยแคปพี่ดนแคปไม่ทันนะขออีกรอบได้ไหมอ่ะ <laughs> ขออีกรอบได้ไหม ยืนเต้นต่อ ยืนเต้นต่อ อุ้ยขอบคุณนะคะ คุณพิมพ์ นี่กดแล้ว ยืนเต้นต่อ ผมอัดคลิปแล้ว อย่าเพิ่งแกล้งนี้ ขอบคุณนะคะ คุณพิมพ์ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มากดของขวัญให้นิกนะคะ พี่พิมพ์แล้วกันเนาะ หลงเรียกคุณตลอดเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคิตตี้จากคุณพิมพ์นะคะโอ้พี่พิมพ์ พี่พิมพ์ พี่ดนให้นิกได้หายได้หายใจบ้าง หนูเป็นอุ๊ยต้องน้องแล้วปะ ต้องน้องทำไมเราเปลี่ยนบ่อยจังวะขอบคุณนะคะ น้องพิมพ์ follow กันหรือยังเนี่ย follow กันหรือยังเนี่ย อ่ะ follow แล้วนะคะ follow แล้ว เรียกเธอก็ได้ เรียกเธอเธอ เรียกพี่ถ้าถ้าเต้นเดี๋ยวให้ม้าหมุน แม่เดี๋ยวเดี๋ยวม้าหมุนมา เฮ้ย ไปพร้อม <laughs> ป้าพร้อมแล้ว เอาดีๆ ลุกแล้วนะ ลุกแล้วนะ อุ้ยขอบคุณนะคะ คุณสา เดี๋ยวจะจัดผมมาดีๆเลย เดี๋ยวจะจัดผมมาดีๆเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยห้องนี้เขาแบบน่ารักที่สุด แบตจะหมดแล้ว อุ้ยคุณตะวัน คุณตะวันนี่แคปไม่ทัน <laughs> นี่แคปไม่ทัน อุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ไม่คิดเลยว่าจะได้ของขวัญเนี่ย เอาเพลงนี้นะ เอาเพลงอะไรดี สายย่อ เราจะโกงยูทละไม่เต้นดีกว่า <laughs> เราจะโกงยูทแล้วไม่เต้นดีกว่า เราได้ของขวัญแล้วไม่เต้นละ ต้องจัดแล้วล่ะม้าหมุนสองตัว สวัสดีค่ะคุณโอ๊ตสวัสดีลงเรา เดี๋ยวเราโดนด่าปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหาเพลงก่อน สายย่อสายย่ออันไหนดี พี่คนส่งเลือกเพลงได้ครับ มา พี่ตะวัน ใครใครส่ง นิกให้เลือกโหวตมาเลยหนึ่งเพลง ขอเป็นเพลงที่แบบนิกแบบเต้นได้ ถ้านิกเต้นไม่ได้นิกมั่วเลยนะ ถ้านิกเต้นไม่ได้นิกมั่วเลยนะ เอาเพลงอะไร เอาเพลงอะไรดีคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ถ้านิกเต้นไม่ได้นิกมั่วเลยนะบอกเลย ไหน เอาเงียบกันหมดเลย เน็ตค้างปะเนี่ย เน็ตค้างปะเนี่ย เน็ตค้างเหรอคะทุกคน เน็ตค้างเหรอทำไม ทำไม ทำไม มีธิดารถบัมไหม ธิดารถบัม เดี๋ยวเดี๋ยวใครขออ่ะ คุณสาทำไมอ่ะ นิกไม่เคยฟัง ธิดารถบัม อุ้ยขอบคุณของขวัญนะคะ ขอบคุณค่ะ หวานเชียว นิกกด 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 follow ก่อนนะคะ อุ้ยสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรอะคะ ชื่ออะไรอะคะ ไม่อะ ไม่มีชื่อเลย ไม่ชื่อ อุ้ยขอบคุณนะคะ วันนี้ต้องรวยแน่ๆเลยค่ะทุกคน วันนี้นิกว่านิกรวยแน่ๆจริงๆ เราจะรวยจากยูทแน่ๆเลย ธิดารถบัมไม่เห็นมีเลยค่ะ สวยจังเลยใจผมละลาย เอาใจมาค่ะ เอา เอาที่เต้นหน้านาค เพลงอะไรเต้นหน้านาค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงอะไรเต้นหน้านาคอ่ะ เพลงเต้นหน้านาคอย่างนี้หรอ ต้องเขียนว่าเพลงเต้นหน้านาคปะ อุ้ยขอบคุณนะคะ อืม เขินนะเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณของขวัญจากพี่ พี่ พี่อะไรคะ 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 อุ้ยสามชิ้นเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ พี่อะไรก่อน พี่อะไรก่อน อุ้ยขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรอะคะ ชื่ออะไรอะคะ เขาจะให้เราเต้นเพลงหน้านาคอ่ะ เดี๋ยวนะหาก่อน กี่นาที กี่นาที หนึ่งนาทีได้ไหม หนึ่งนาที เดี๋ยวส่งแคปได้ค่ะมุก ได้เลย จบเพลง โอ้โห พี่ดน เกินไปไหม เกินไปไหม ไม่ได้ อันนี้หรอ
ตามของของของไอ้ไส้ของกันขึ้นมาแล้วกันครับ
ตายแล้วพี่โดนเพลงหน้านาค มันจบเพลงไม่ได้ มันมีตั้ง